วันนี้ อมนะคะ ไม่มีหนุ่มๆคนไหนไม่ชอบนะคะ เรื่องการอมนะสวัสดีค่ะหนุ่มๆพบเจอกับก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก้อยจะมาพูดคุยกับหนุ่มๆเกี่ยวกับเรื่องการทำออรัลเซ็กนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก้อยแนะนำก่อนนะว่าช่องก้อยเป็นช่องเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่เหมาะกับผู้ที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ แฟนแฟนบางคนนะคะ ผู้หญิงบางคนนะไม่กล้าทำออรัลเซ็กให้แฟนนะคะ เพราะว่าติดอยู่กับความคิดเดิมๆนะคะ ความคิดสมัยเก่าสมัยก่อนนะคะ คิดว่าการทำหน้าที่หรือการปฏิบัติภารกิจ เป็นหน้าที่ของผู้ชายนะคะ เราต้องเปิดใจเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะ ถ้าเราอยากให้แฟนมีความสุขนะคะ แล้วก็คิดถึงเรานะคะ ไม่คิดถึงคนอื่นนะคะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนนะ ปรับเปลี่ยนความคิด เปิดใจนะคะ ไม่มีอะไรที่ เป็นของต่ำสำหรับคนที่รักกันนะคะ ก่อนที่จะทำการออรัลเซ็กนะคะ การเตรียมตัวนะคะ ผู้หญิงก็ต้องอาบน้ำทาแป้งให้หอมสะอาดนะคะ อย่าไปกินอะไรเผ็ดๆก่อนทำออรัลเซ็กนะคะ เช่นส้มตำนะคะ ไม่ใช่กินส้มตำใหม่ๆจะมาทำออรัลเซ็กให้แฟนก็ไม่ได้ มันแสบนะคะ ตรงนั้นมันไวต่อสัมผัสนะคะ ตรงน้องชายนะคะ ตรงไข่เขามันไวนะคะ ปากมันต้องสะอาดต้องแปรงฟันก่อนนะคะ อันนี้เราเตรียมตัวพร้อมเสร็จแล้วเรามารู้จุดเสียวของผู้ชายว่ามีตรงไหนบ้างนะคะ จุดเสียวของผู้ชายก็จะมีตรงปลายนะคะ ตรงปลายน้องชายนะคะ ยกเว้นรูปัสสาวะนะคะ ตรงนั้น ไม่มีความเสียวนะคะ จะมีแต่ความเจ็บอย่าไปโดนของเขานะคะ แล้วก็ ใต้กลีบดอกเห็ดนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาตรงเส้นเอ็นสองสลึงนะคะ เป็นจุดเสียวนะคะ แล้วก็ ไข่สองใบของเขานะคะ ตรงนั้นเป็นจุดศูนย์รวมความเสียวนะคะ เป็นจุดที่เซนซิทีฟมากๆนะคะสาวๆนะคะ ที่ยังไม่เคยทำออรัลเซ็กนะคะ ควรจะใช้ปากเบาๆ ใช้ลิ้นเบาๆนะคะ อย่าไปทำแรงตรงนั้น มันจะเจ็บนะคะ ทำให้ความสุขหายไปนะคะ นี่เรารู้จุดเสียวแล้วก็การเตรียมตัวแล้วนะคะ แต่ว่าการทำออรัลเซ็กเนี่ยที่ดีนะคะ จะต้องไม่จู่โจมน้องชายเขาทีเดียวนะคะ จะต้องปลุกเร้าอารมณ์ส่วนอื่นก่อนนะคะ ว่า ตรงไหนบ้าง ที่คิดว่าเขาจะเสียว ตรงไหนบ้างที่คิดว่าจะปลุกอารมณ์เขาได้ อันนี้ อันนี้ก็ต้องศึกษากันนะคะ ระหว่างคนรักนะคะ ไม่มีใครบอก คุณได้ดีเท่ากับตัวคุณแล้วแฟนคุณนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่า จุดเสียวเขาอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วเขาชอบอะไรนะคะ แล้วก็ ทำเราก็ทำการเล้าโลมนะคะเล้าโลมไล่จูบนะคะใช้ปากจูบเบาๆนะคะหรือสลับกับการเลียนะคะตรงหัวนมนะคะจูบปากจูบหัวนมไล่ลงมาตรงพุงน้อยสะดือนะคะหายใจลดร้อนๆนะคะจะทำให้เขาตื่นเต้นนะคะเสร็จแล้วเราก็ไล่ลงมานะคะ ตรงน้องชายนะคะจะอาจจะเลียนะคะสลับกับการดูดนะคะ การลูดขึ้นลูดลงนะคะแต่ระวังนะคะเวลาทำออรัลเซ็ก พยายามทำด้วยความระมัดระวังนะคะอย่าให้ฟันหน้านะคะไปโดนน้องชายเขานะคะมันจะเจ็บนะคะจะหมดอารมณ์ นะ ถ้าเราทำออรัลเซ็กด้วยปากเมื่อยนะคะเราก็เราก็ใช้มือแทนได้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่หยุดชะงักเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวอารมณ์ของแฟนเราจะไม่ต่อเนื่องเราหยุดใช้ปากเราก็ใช้มือแทนได้นะคะใช้มือนะคะชักว่าวให้เขานะคะหรือว่าลูบไข่ คือทำยังไงก็ได้อย่าให้มันหยุดนะคะอย่าหยุดชะงักเดี๋ยวอารมณ์มันจะไม่ไปต่อเนื่องนะคะ หนุ่มๆคนไหนฟังคลิปก็อยู่นะคะ ก็เอาไปเปิดให้แฟนดูได้นะคะถ้าแฟนใครยังไม่กล้าทำออรัลเซ็กให้นะคะ จะได้เข้าใจนะคะว่า ความสุขของ เราสองคนนะคะ คือ การได้แลกเปลี่ยนนะคะซึ่งกันและกันการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะไม่มีอะไรต่ำนะคะสำหรับเราสองคน นะคะอันนี้ต้องเปลี่ยนความคิดนะคะ วันนี้ก้อยก็มี เรื่อง การทำออรัลเซ็กมาฝากหนุ่มๆนะคะ สาวๆฟังอยู่ ก็ เปิดใจนะคะแล้วก็ นำไป ทำกับแฟนตัวเองได้นะคะเพราะว่า เรื่องบนเตียงนะคะกับการใช้ชีวิตคู่เป็นของคู่กันนะคะปฏิเสธไม่ได้นะคะอันนี้ถ้าใครยอมรับความจริงนะจะรู้ ว่ามันปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะคะเอาไว้พบเจอกันนะคะคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย